สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆที่เคารพรักทุกท่านผมบ่าวลีจากช่องบ่าวลีทีวีนะครับ จะนำเสนอสูตรวิ่งบนนะอีกสูตรนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่แปดโมงครึ่งนะครับเช้าอยู่ครับ ยังเหลืออีกหลายวันครับ สักสี่ห้าวันนะหวยจะออกนะครับ วันที่หนึ่ง มาดูนะสูตรวิ่งบนนะครับ เริ่มจากหนึ่งธันวาเลยครับผม ออกหก หกเก้าแปดสี่สามนะ ปีหกเจ็ดนะครับธันวาหกเจ็ดนะครับ ล่างคือหกหนึ่ง วิธีคิดนะครับเพื่อนๆ เอาหลักแสนนะครับถึงหกขึ้นเลขหก บวกกับหลักหน่วยล่างหนึ่ง นะครับ เป็นเจ็ดได้เจ็ดนะครับไม่แต้มแปดนะครับ ออกแปดหกสามนะครับแปดหกสาม หลักร้อยเข้าหลักร้อยนะครับ มาดูสิบหกธันวาหกเจ็ดนะครับศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสาม ล่างออกสองหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ หลักแสนคือศูนย์นะครับหลักแสนของวันที่หนึ่งบวกกับหลักหน่วยล่างครับหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่ง ก็ได้หนึ่งครับ นำแต้มเป็นสอง ได้หนึ่งกับสองนะเลขที่ออก สองศูนย์เก้าครับ มาหลักร้อยเหมือนเดิมครับ มาดู สองมกราหกแปดครับเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้าล่างออกห้าหนึ่ง หลักแสนนะครับ เจ็ด แสนวันที่หนึ่งบวกหลักหน่วยของละบวกหน่วยล่างครับหนึ่งนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดได้แปด นับเป็นแต้มเก้าได้แปดกับเก้าครับนะครับ งวดจะมาออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับนี่มาหลักหน่วยแล้วครับ เก้าเข้า งวดสิบเจ็ดมกราหกแปด จะออกสิบเจ็ดมกรานะครับเพราะว่าสิบหกมกราเป็นวันครูนะครับก็เลื่อน ออกแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า หลักแสนคือแปดนะครับล่างออกสองสามหลักหน่วยคือสาม นะครับ สามบวกแปด ก็ได้สิบเอ็ดนะครับ เอาหนึ่งมา ไม่แต้มเป็นสอง ได้หนึ่งกับสอง งวดนี้ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์บนไม่เข้านะครับ แต่มาล่างนะครับนะครับ ห้าหนึ่งนะหนึ่งมาล่าง นะครับ วันนี้ลงล่างครับ มาดูหนึ่งกุมภาหกแปด ห้าห้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับล่างห้าหนึ่ง หลักแสนห้าบวกหลักหน่วยล่าง เป็นหกนะครับ ได้หกกับเจ็ดนะครับออก สามเจ็ดเจ็ดครับเบิ้ลครับวันนี้มาสองตัวเลยครับ ครับ สิบหกกุมภาหกแปดแปดสี่เจ็ด สามเจ็ดเจ็ดล่างห้าศูนย์นะครับพันเอา หลักแสนคือแปดบวกกับหลักหน่วยล่างก็คือศูนย์ ก็ได้แปดนะนับไปแต้มได้เก้าได้แปดกับเก้าครับ ต่อมาออกแปดเก้าสี่มาสองตัวเลยครับ ครับ นะครับ หนึ่งมีนาคมหกแปดออกแปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่ ล่างห้าสี่นะครับหลักแสนก็คือแปด บวกสี่หลักหน่วยล่างนะครับ คือสี่แปดบวกสี่ได้สิบสองเอาสองมาครับ สองมานับไปแต้มสาม ได้สองกับสามมันจะมาออก ห้าหกสาม อ่ะเข้าล่างเลยครับได้สองกับสามมาสามสองครับล่าง นะครับ สิบหกมีนาคมหกแปดออกเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสาม ล่างสามสอง หลักแสนเจ็ด บวกกับ หลักหน่วยล่างสองเจ็ดบวกสองได้เก้า แล้วเก้ากับศูนย์ ออก หกแปดเจ็ดงวดนี้ ไม่มานะครับ ไม่มานะครับศูนย์นะครับ ออกหก แปดเจ็ด ล่างก็เป็น สามหก นะครับงวดนี้หลุดไปนะครับงวดนี้นะครับ ห้าหกสามได้เก้าศูนย์ออกหกแปดเจ็ด นะครับทีนี้มาดูงวดถัดมานะครับ หนึ่งเมยอหกแปดออกหกหกเก้าหกแปดเจ็ด ล่างสามหก หลักแสนบวกกับ หน่วยล่าง หกบวกหกก็คือได้สองสองกับสาม ออกสองสองเจ็ด นะครับ นะครับสองกับสาม ออกสองสองเจ็ด วันที่ผ่านมาเองนะครับกลับมาเข้าอีกนะครับ ที่ผมจึงนำกลับมาเสนอ เพราะหลุดไปแล้วก็กลับมาเข้าอีกครับ นี่งวดถัดมานะครับ สิบหกเมยอหกแปดที่ออกสองหกหกสองสองเจ็ดนะครับ ล่างแปดห้าเอาหลักแสนสอง บวกกับหลักหน่วย ก็คือห้า ห้าบวกสองได้ ได้เจ็ดนะครับห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดกับแปดครับ จะออกอะไรนะครับรอ สองพฤษภาหกแปดนะครับสองพฤษภาหกแปด นะครับดูดิครับเข้ากี่งวด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด หลุดไปงวดหนึ่งนะครับเก้างวดหลุดไปงวดหนึ่ง ที่เก้าศูนย์ออกหกแปดเจ็ด นะครับแล้วกลับมาเข้าอีกนะครับ ที่ได้สองกับสามออกสองสองเจ็ดนะครับจะออกเบิ้ลเลย วันนี้ได้เจ็ดกับแปดครับ จะมาไหม นะครับท่านลองหาสูตรประกบนะครับหาเลขประกบดูนะวันนี้ได้เจ็ดกับแปดนะครับ จะออกอะไรรอสองพฤษภานะครับสองพฤษภาหกแปดนะครับเหลืออีกห้าหกวันนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดตามด้วยครับผม ขอให้ท่านโชคดีทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ